ครับในวันนี้เป็นการประชุม สภา สมัยสามัญสมัยแรกครั้งที่2นะครับ ประจำปี 2558 นะครับ ครับผมขอเข้าสู่ระเบียบวาระที่1นะครับ เรื่องที่ ประธาน แจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับ ไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่2เรื่องรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญ สมัยแรกประจำปี 2558 เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2558 นะครับ เอกสารอยู่ในมือท่านนะครับ ขอให้ท่านช่วยตรวจสอบด้วยครับ
ประธานสภาครับท่านสมาชิกท่านนายก หัวหน้าส่วนราชการนะครับ ครับสำหรับระเบียบวาระที่3นั้นนะครับเป็นการเลือกรองประธานสภาเทศบาลตำบลทองผาภูมินะครับ สืบเนื่องมาจากนะครับเมื่อข่าวประชุม สมัยสามัญสมัยแรกเมื่อวันที่3นะครับ ท่าน ร้อยตรีสมบูรณ์เจริญผลนะครับซึ่งขณะนั้นท่านเป็นรองประธานสภานะครับแล้วก็ได้รับการคัดเลือกเป็นประธานสภาเทศบาลตำบลทองผาภูมิ ซึ่งมีเป็นผลทำให้ ท่านต้องลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภานะครับเพื่อดำรงตำแหน่งประธานสภา ทำให้ตำแหน่งดังกล่าวนั้นว่างลงนะครับ ซึ่งตามระเบียบข้อกฎหมายของกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งกำหนดไว้ว่านะครับ กรณีประธานสภานะครับหรือรองประธานสภาเนี่ยนะครับมีตำแหน่งว่างลงนะครับให้มีการเลือกตั้งนะครับภายใน15วันนะครับภายใน15วัน สำหรับวิธีการคัดเลือกประธานสภาหรือรองประธานสภานั้นนะครับก็ให้ท่านสมาชิกนะครับพิจารณาดูว่านะท่านใดที่มีความเหมาะสมและมีความสมควรนะครับที่จะเป็นรองประธานสภานะครับก็ให้ท่านสมาชิกเสนอชื่อนะครับโดยที่มีผู้รับรอง2ท่านนะครับ สำหรับการเสนอชื่อนั้นถ้ามีชื่อเดียวนะครับก็ให้ถือว่าผู้ที่รับการเสนอชื่อนั้นได้รับการคัดเลือกเป็นรองประธานสภาครับก็ขออนุญาตชี้แจงในเรื่องข้อระเบียบข้อกฎหมายเพียงเท่านี้ครับ
ท่านใดที่จะเสนอบุคคลใดนะครับ ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาเทศบาลตำบลทองผาภูมิขอเรียนเชิญเสนอชื่อครับ ขอเรียนเชิญคุณพันธการครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผมวรรณการเจียมดุลสมาชิกสภาเทศบาล ขอเสนอท่านสทเมธีสุดแสวงเป็นรองประธานครับ
ครับขอผู้รับรองครับ ครับขอบคุณครับ บุคคลอื่นนะครับเป็นรองประธานสภานะครับเรียนเชิญครับ ครับถ้าไม่มีบุคคลใดที่เสนอชื่อบุคคลอื่นนะครับ เป็นรองประธานสภาแทนตำแหน่งที่ว่างลงนะครับ ก็เป็นอันว่า คุณเมธีสุดแสวงนะครับ ได้รับการคัดเลือกนะครับ เป็นรองประธานสภาแทนตำแหน่งที่ว่างลงนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผม เมธีสุดแสวงสมาชิกสภาเทศบาลเขต1ครับ ผมขออนุญาต ขอบคุณครับท่านสมาชิก พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับที่ให้ความไว้วางใจ ได้รับเลือกให้ผมเป็น รองประธานสภาเทศบาลนะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็อยู่ในระเบียบวาระที่ 4 นะครับ เรื่องอื่นนะครับ